ไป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 โอเคสวยงามขึ้นมาแล้วไปไหนต่อวะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ใจเย็นๆโอ้โห ตอนนี้นะฮะเราอยู่ความสูงอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน ฟุตนะ สูงจัดนะฮะตอนนี้อยู่ประมาณสองร้อยสิบสี่เมตรนะฮะจากพื้นดินไป โอ้โหไอ้เหี้ยกูจะไปยังไงวะเนี่ย โอ้โหไอ้เหี้ยเริ่มยากขึ้นเลยยากขึ้นเรื่อยๆถ้าตกไปนี่คือแบบ ไอ้เหี้ยกูก็ไม่อยากเล่นแล้วเนี่ย กูเบื่อแล้วเนี่ย โอ้โหไอ้เหี้ยตั้งสองร้อยยี่สิบหกเมตรตอนนี้ มันไปไงวะ
โดดไปแล้วก็ลอยแล้วก็โดดไป
มัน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 จะหล่นไหมถ้าตกไปอะ
ฮะ
หล่นไหม
ไม่รู้
โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยทำไงวะไป
เออเนี่ย
ไปกระจอกเคซี่ว้าว เอ้ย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 เคซี่จัดไอ้ตรงนี้มันจะเลื่อนไหมเนี่ย
ไม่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 
ไอ้เลื่อนเนี่ย โอ้โหเคซี่จัด เคซี่จัดผ่านมาได้ยังไงครับตอนนี้ เคซี่อะไรที่มันยากๆคือพี่ทำได้น้อง โอ้โห โอ้โห ยังไงต่อวะเนี่ย ต้องพยายาม อ๋ออุ้ย ชิบหายแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว เพื่อนๆคิดว่าผมจะผ่านไหมฮะเราจะต้องหาหลักแล้วก็ มันไม่ถึงตรงนี้เว้ยมันไม่ถึงตรงนี้โอเคแรงมันไม่ถึงตรงนี้ พอมันปั๊บแล้วก็ไปปั๊บปั๊บปั๊บแล้วก็ต้องกระโดดแบบ ดิจิตอลปึ๊บ ปึ๊บเดี๋ยวขอจังหวะก่อน มาปั๊บกระโดดไปปั๊บแล้วก็กระโดดข้าม โอเค รู้เรื่อง รู้เรื่องไอ้เหี้ยว้าวว้าวว้ายว้ายเฮ้ยไอ้เหี้ย กระตก โอ้โหไอ้เหี้ยกระตก โอ้ยกูผ่านมาได้วะเนี่ย ฉิว
ตรงนี้แหละพี่เอาไว้
ๆฮะ อันนี้เราจะต้องขึ้นไปตรงนี้ใช่ไหม
อ่า
ไอ้เหี้ยแล้วมันจะโหลดมานะ Let's go
ใช่
ดึง
เราก็ต้องมีไม้เกาะแค่อันเดียว
ยี่สิบบาทขอให้ตรงขอให้ตกขอให้ตกขอให้ตก
ยี่สิบบาทขอให้ตกขอให้ตกขอให้ตกไอเวน ยี่สิบบาทอะไรอะไรนะยี่สิบบาทขอให้ตกขอให้ตก โอ้เงินเงินทำอะไรพี่ไม่ได้หรอกน้อง เงินทำอะไรพี่ไม่ได้หรอกบอกให้ยี่สิบกูก็ไม่มึงก็จ้างกูตกไม่ได้หรอกตอนเนี้ยตอนเนี้ยสองร้อยสี่สิบเก้าตอนเนี้ย ตอนนี้กูอยู่ประมาณสองร้อยสี่สิบเก้าเมตรถ้ากูขึ้นไปกูจะโดนไอ้เหี้ยใบพัดใบพัดพากูตกไปเนี่ย
ใช่พี่อ๋อยต้อง
แล้วกูต้องเกาะไม้เปล่า
ต้องเกาะไม้อันเดียว
ฮะ
ต้องเกาะไม้แล้วก็ไป
แล้วกูจะเกาะยังไง
โดดไปสิ
ไอ้ชิบหาย
แทงตรงอย่างเดียวค่ะ
โอ้โหไอ้เหี้ยยี่สิบบาทกูว่ามึงได้ผลว่ะยี่สิบบาทมึงอะ ไป อ่าอ่าโอเคโอเคโอเค อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง เกาะกล่องได้ปะมึงว่าเกาะกล่องได้ปะ
ได้
ไป สวย แล้วไงอะ
เกาะไม้
เกาะมันเหรอ
เกาะ
ไอ้เหี้ยเอาดี เกาะมันเหรอ ถ้ากูเกาะมันปุ๊บแล้วมันก็จะพากูไปพากูไปแล้วก็พากูตกไอ้เหี้ยกูขี้เกียจเริ่มต้นใหม่ด้วยตอนนี้คือมาไกลมากตอนนี้อยู่ประมาณสองร้อยห้าสิบแปด สองร้อยห้าสิบแปดเมตร
พี่ว่าพี่ว่าจะเกาะได้ไหม
ฮะ เกาะเลยเหรอวะ เอาลองดูเว้ย อ่ะมึงก็เกาะดิไอ้เหี้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูยังไม่ไปเลยอ้าวมึงเข้ามารับกูก่อน เฮ้ยเออไอ้กูยังไม่ไปเลย กูไม่กล้ากูไม่กล้ากระโดดแบบไอ้ได้ไงกูไม่กล้าเกาะอ่ะคือแบบกูกลัวตกเหมือนกันนะ ไป ไปไปดิไอ้เหี้ย มึงไม่เกาะเลยไอ้แก่ไอ้สัตว์แก่ไอ้เหี้ย กูโคตรพ่อโคตรพ่อโคตรแม่งไอ้เหี้ย